เอาเร็ว อย่าใช้มืออย่าใช้มือ
นะคะห้ามใช้มือ
อย่าใช้มือเอาเร็วเร็วสุดท่อนต่อไปมาแล้ว เอาหันหลังเร็วเร็ว หันหน้าสิ หันหน้าสิ
มีอีกนะคะมีอีก ข้างหลังพร้อมนะคะข้างหลังพร้อม ไปไปไป ไปไปไปกองเชียร์เชียร์ได้จ้า กองเชียร์เชียร์ได้เลยจ้า เอาละเอาละเอาละ ห้ามใช้มือนะคะที่รักห้ามใช้มือ เก็บมือก่อนเอามือไขว้หลัง ไปแล้ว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 เอาละเอาละ ขอขอ ขอเก็บเก็บท่อนสูงข้างหลังสองคนค่ะขอทีมงานเก็บท่อนสูงข้างหลังสองคนค่ะ
ทั้งหมดสิบท่อนนะจ๊ะห้ามใช้มือนะจ๊ะ ห้ามใช้มือนะจ๊ะ
เอาแล้วถึงข้างหลังแล้วสองซุง
โอ้ยดูทุน
สองซุงผ่านไป เอาแล้วเอาแล้วเหลือไม่เยอะแล้วเหลือ
เหลือไม่เยอะแล้ว
เหลือไม่เยอะแล้วซุงกำลังล่องแพ
แหมทีมที่สองอารับอย่างเดียวเลยอ่ะ นุ่น โอ้ยระวัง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  เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะทำผลเทียมแล้วนะฮะ
สีประภาสนใจเล่นล่องซุง
เอ้าเหลืออีกสองอันเหลืออีกหนึ่งอันเหลืออีกอันเร็วเร็ว
นายกสนใจล่องซุงสักซุงไหมคะ
ให้มาส่งเสียงหน่อย
เอาแล้วเอาแล้วซุงสุดท้ายซุงสุดท้าย ซุงสุดท้าย ซุงต่อไปนายกกับรองเตรียมเรียกตัวนะคะ
นะครับ เปลี่ยนนะครับกับท่านนายกนะครับส่งมอบซุงเร็วๆ สองเพียงกับท่านนายกนะครับส่งมอบซุงเลยนะครับ
ซุงสุดท้ายซุงสุดท้าย
คนละแถวเลยนะครับเร็ว เร็วเร็วซุงสุดท้ายกำลังจะไปแล้วนะครับใครถึงก่อนชนะนะครับปล่อยพร้อมกันนะครับ
เดี๋ยว
ปล่อยพร้อมกันนะครับปล่อยพร้อมกัน ไปแล้ว
เอาแล้วนะคะท่อนซุงเริ่มไหลไปแม่น้ำยมไหลถึงปากแควแล้วปากแคว ยางซ้ายจะถึงแล้วยางซ้ายเอาแล้ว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  เสมอ
โอ้
เสมอพอกัน
อ่ะ ขอเชิญผู้มอบรางวัลครับ